Camry โฉมใหม่แบบใด พาชมตัวเริ่มต้นครับ รุ่น Smart เขาบอกว่าคันนี้คุ้มค่าที่สุดเป็นยังไงไปดูกันครับ
Don't force me out of bed in your society. Don't push me down the road you've been down. Don't try to fix my head.
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมออฟกับพี่สุดนะฮะเราพาทุกคนมาชมนี่เลย All New Toyota Prius ไม่ใช่นะฮะอันนี้เป็น All New Toyota Camry โฉมใหม่ล่าสุดเป็นเจนที่ 9 ของเขา ที่หลายคนแซวว่าเอ้ยมันหน้าตาเหมือนเดิมหรือเปล่านะฮะเอาจริงๆเนี่ยโครงสร้างที่เขาใช้เนี่ยเป็นโครงสร้างแบบเดิมนะมีการปรับจูนหลายอย่างให้มันแบบละมุนเติมเต็มมากยิ่งขึ้นเหมาะกับยุคสมัยมากยิ่งขึ้น และคันที่เราเห็นคันนี้เป็นรุ่น Smart รุ่นเริ่มต้นที่เขาบอกว่าราคาคุ้มค่าคุ้มราคามากที่สุดเกริ่นไว้ก่อนนะณวันที่เราถ่ายรีวิวนี้นะครับเรายังไม่ทราบราคาตัวรถแต่ณวันที่ปล่อยคลิปนี้เนี่ยทุกคนจะรู้แล้วว่าราคาเนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคาหรือไม่อันนี้ให้คุณผู้ชมเป็นคนตัดสินนะครับเดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงกันให้ดูว่ารอบคันเนี่ยมีออปชันอะไรให้มาบ้างและแตกต่างจาก Camry เดิมที่ทุกคนเคยรู้จักยังไงนะฮะก่อนอื่นอยากให้ดูหน้าตาก่อนนี่ที่เมื่อกี้ผมบอกว่ามันคล้าย Prius เพราะว่าเขาใช้เนี่ยดีไซน์ generation ใหม่ล่าสุดนะจากทาง Toyota เขาดูกระจังหน้าเนี่ยมันงุ้มๆแบบนี้เขาเรียกว่ามันเป็นแบบ hammerhead design เหมือนฉลามหัวค้อนนะมีความยื่นๆมาอย่างนี้นะฮะและอันนี้ตัวเริ่มต้นกระจังตรงนี้มันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นสีเทาเข้มเอาจริงคือมันคือชิ้นงานพลาสติกนั่นแหละไม่ได้ทำสีมามีความสวยงามขึ้นนะฮะมีการเล่นลวดลายเนี่ยเลขาคณิตนะน้องปลาวาฬแบบเดิมที่เคยรู้จักนี่มาในแนวตกแต่งในสี่เหลี่ยมแบบนี้มากยิ่งขึ้นกันชนหน้ามีร่องมีเว้าแบบนี้นะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะรอบคันเลยถึง 8 ตำแหน่งแม้ว่าจะเป็นรุ่นเริ่มต้นก็ตามไฟหน้าแบบ LED projector นี่เป็น Full LED นะฮะให้มาเนี่ยไฟสูงไฟต่ำ LED ทั้งคู่เลยกันชนตรงนี้ก็มี Air Curtain อันนี้รูจริงร่องจริงนะให้ลมเนี่ยไหลผ่านไปที่ซุ้มล้อได้เพิ่มความลู่ลมของตัวรถมากยิ่งขึ้นอันนี้ตัวเริ่มต้นเนี่ยก็ได้เป็นแบบนี้เลยล้อครับอันนี้คือจุดที่แตกต่างกันนะถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นครับจะได้ล้อ 17 นิ้วยางนี้เป็น Bridgestone Turanza ที่ 005A ขนาด 215/55 R17 ลายก็เป็นสีเงินอย่างนี้ แบบมีซี่เยอะๆมีลวดลายอย่างนี้นะก็ดูลักชูไปอีกแบบแล้วก็นี่โลโก้ EHEV เฮ้ยผิดค่ายนะ OHEV นะอันนี้เป็นไฮบริดรักโลกของเขาแล้วก็เส้นสายด้านข้างบางคนอ่ะแซวบอกว่าเฮ้ย นี่มัน Camry โฉมเดิมหรือเปล่าจริงๆเนี่ยเขามีการปรับเปลี่ยนเนี่ยขัดเกลาดีไซน์นิดหน่อยนะเพื่อให้มันลงตัวมากยิ่งขึ้นแต่มองเผินๆเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันคล้ายกันเนี่ยกับรุ่นเดิมที่เคยรู้จักแหละเพราะระยะฐานล้อเนี่ยมันเท่าเดิมเป๊ะๆสัดส่วนตัวรถถ้ามองเผินๆเนี่ยเราอาจจะคิดว่าเป็นโฉมเดิมได้นะครับอ่ะไปดูด้านท้ายกันดีกว่า ส่วนด้านท้ายนะฮะสิ่งที่เราเห็นการเปลี่ยนแปลงมากที่สุดคือ ไฟตรงนี้นะฮะเห็นไหมมันเป็นแบบเว้ารูปตัว C เนี่ยโทนเดียวกับไฟ Daytime Running Light ด้านหน้าตัวรถเลยนะฮะไฟเลี้ยวตรงนี้ที่เห็นเนี่ยไม่ใช่หลอดไส้นะครับเป็นหลอด LED แม้ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นก็ตามนะพร้อมกับสัญลักษณ์ Camry CAMRY อยู่ด้านท้ายของตัวรถพร้อมโลโก้ HEV อย่างนี้แสดงว่าเป็นรถไฮบริดเซ็นเซอร์นี้อยากให้ดูครับใกล้ๆนะการเก็บงานเนี่ยเฮ้ยทำได้ดีนะรู้สึกว่าโอเคมีความเป็นรถพรีเมียมมากยิ่งขึ้นเห็นป่ะฝังไว้เนี่ยแทบจะเสมอกันเนี่ยกับกันชนเลยแล้วก็คันนี้ชายด้านล่างนะของตัวกันชนจะตกแต่งเป็นพลาสติกสีดำแบบนี้เอาจริงก็ซ่อมง่ายดี นะสำหรับคนที่รู้สึกว่าโอเคแล้วกับรุ่นเริ่มต้นนะเพียงพอแล้วกับออปชันแบบนี้ กล้องมองหลังเนี่ยก็ยังให้มานะแต่รุ่นเริ่มต้นจะไม่ได้กล้องรอบคันนะด้านหลังเปิดขึ้นมา มันมีกลไก mechanic พิเศษนะครับทำให้เราแค่กดปุ่มปุ๊บพอมันปลดล็อกด้วยกลอนไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะดีดขึ้นไปเองอัตโนมัติ แต่ตอนปิดเราต้องปิดมือนะไม่ใช่ฝาท้ายไฟฟ้านะครับผมด้านหลังเนี่ยที่เก็บของความกว้างโอ้โหไม่ต้องพูดถึงลึกมากนะครับอันนี้วางถุงกอล์ฟได้สบายๆเพราะตรงหลังซุ้มล้อเนี่ยเขามีการเว้าตรงนี้เอาไว้นะและตรงนี้เองเนี่ยเป็นที่อยู่ของแบตเตอรี่ 12 โวลต์นี่อยู่ด้านท้ายของตัวรถนะครับไม่ได้อยู่ที่ด้านหน้านะใครจะจ้ำแบตนะอย่าลืมนะครับว่าตัวแบตเตอรี่เนี่ยวางไว้อยู่ตรงนี้และพื้นด้านล่างครับถ้าเรายกขึ้น มีอะไรอยู่ไหมนี่ยางอะไหล่ไม่มีมาให้นะฮะเป็นถาดพร้อมชุดปะยางแล้วก็มีร่องมีซอกตรงนี้สามารถวางของเนี่ยวางถาดทุเรียนได้สักนิดนึงนะเพื่อไม่ให้กลิ่นเนี่ยเข้าไปในห้องโดยสารนะครับโดยรวมด้านหลังเนี่ยก็มีพื้นที่เก็บของเยอะอันนี้เป็นเอกลักษณ์ของ Camry เขาอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันดีกว่า ด้านในนะครับคือจุดเด่นไฮไลท์สำคัญของ All New Camry ที่มีการเปลี่ยนแปลงเยอะที่สุดเมื่อเทียบกับโฉมก่อนนะครับอย่างที่เราเห็นนะคอนโซลเนี่ยเรียกว่าออกแบบใหม่หมดนะจากเดิมเนี่ยใครหลายคนจะบ่นว่าคอนโซลด้านหน้าเนี่ยมันเบียดฝั่งคนนั่งตอนนี้เขามีการปาดมีการเว้าตรงนี้แล้วเพื่อให้คนนั่งข้างๆคนขับเนี่ยรู้สึกสบายขามากยิ่งขึ้นนะฮะแล้วก็ดีไซน์เนี่ยเขามีการตกแต่งด้วยแถบ Piano Black ครับยาวจากซ้ายจรดขวาเพื่อให้ตัวรถดูกว้างขวางมากยิ่งขึ้นและจอกลางมีการอัปเกรดขนาดใหม่นี่ 12.3 นิ้วเรียกว่ายกเนี่ยมาจาก Lexus เลยนะผมจำได้จอเนี้ยหน้าตา interface เนี่ยคล้ายกันมากๆมีความละเอียดคมชัดสูงรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายแล้วด้วยนะที่เราเห็นครับแอร์เนี่ยแบบ Dual Zone ด้านหน้าเนี่ยก็ให้มาครบๆช่องชาร์จมือถือไร้สายช่องชาร์จด้านหน้าเนี่ยมี USB-C ถึง 3 ตำแหน่งนะฮะหัวเกียร์เนี่ย feeling การขับการ touch เนี่ยเอาจริงๆนะเหมือนแบบ Toyota Crown เนี่ยที่ผมได้เคยไปสัมผัสเลยรวมถึงตัวพวงมาลัยด้วยเนื้อหนังผิวสัมผัสเนี่ยรู้สึกว่ามันโอเคขึ้นนะปุ่มควบคุมต่างๆเนี่ยแทบจะเหมือนกันเลยจอมาตรวัดครับเป็นแบบดิจิตอลก็จริงแต่ว่ารุ่นเริ่มต้นเป็นจอขนาด 7 นิ้วนะรุ่นกลางขึ้นไปจอจะใหญ่ขึ้นเป็น 12.3 นิ้วถ้าพูดถึงวัสดุโดยรวมภายในห้องโดยสารเนี่ยต้องบอกว่ามีความใกล้เคียงกับ Camry แบบเดิมนะในรุ่นเริ่มต้นเนี้ยเบาะหนังจะเป็นหนังแท้สลับกับหนังสังเคราะห์แต่ตัวหนังเนี่ยรู้สึกว่ามีความหนาความแน่นเน้นความทัฟในการใช้งานเป็นหลักตัวเบาะเนี่ยจะมีการเจาะรูครับเพื่อระบายความร้อนแต่ไม่ได้ลมเป่าเบาะนะใครอยากได้ลมเป่าเบาะเนี่ยมีให้ไหมมีแต่ต้องไปที่รุ่นท็อปเท่านั้นนะครับข้างตัวเบาะเนี่ยฝั่งไหล่ตรงนี้เขามีการแซมด้วยวัสดุเหมือน Alcantara ตรงนี้เอาไว้ด้วยเพื่อให้ feeling การจับแบบ อยากจับอยากลูบแบบนี้ไปทั้งวันเลยนะครับผมรูปทรงเนี่ยรู้สึกว่านั่งสบายมากยิ่งขึ้นนะเบาะคนขับปรับไฟฟ้าเนี่ย8ทิศทางบวกด้านหลังเนี่ยให้มาอีก2ทิศทางก็รู้สึกว่าปรับให้เข้ากับสรีระคนเอเชียได้ไม่ยากแต่ความรู้สึกส่วนตัวนะด้านบนคอนโซลหรือว่าแผงด้านข้างเนี้ยแม่ยังรู้สึกว่าเขาสามารถอัปเกรดวัสดุได้ดีกว่านี้อีกหน่อยให้สมกับความเป็น Camry นะแต่ก็อย่างว่าตัวเริ่มต้นได้แบบนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วขึ้นอยู่กับราคานั่นแหละที่คุณผู้ชมจะคิดว่ายังไงนะกระจกเป็นแบบ One Touch ทั้ง4บานแบบนี้เลยก็สัมผัสกดขึ้นลงได้เนี่ยในรูปแบบเดียวส่วนตัวรู้สึกว่าภายในเนี่ยบรรยากาศคนขับเนี่ยดีขึ้นนะครับ อ๋อเมื่อกี้ลืมบอกไปนะครับว่ารุ่นเริ่มต้นนี้จะไม่ได้ paddle shift หลังพวงมาลัยด้วยแต่ว่ารุ่นอื่นเนี่ยเขาจะมีมาให้ทั้งหมดนะและนี่คือตำแหน่งที่ผมเนี่ยย้ายมานั่งด้านหลังสำหรับคนสูง180นะด้านหน้าก็ตำแหน่งที่ผมขับนะครับปรับเบาะต่ำสุดดูดิ พื้นที่ช่วงขาเหลือเยอะมากไม่ต้องพูดถึงนะสามารถใช้เป็นรถผู้บริหารได้นะแต่ว่าถ้าข้างหน้าปรับเบาะต่ำสุดเท้าเนี่ยอาจจะสอดเข้าไปได้แค่ครึ่งเท้านะการรองรับองศาเนี่ยหลังเนี่ยถือว่าโอเคใช้ได้รุ่นเริ่มต้นเนี่ยมีนี่มาให้เลยเอ้ย ม่านเนี้ย เอาไว้บังแดดแบบนี้แต่ว่าปรับแบบอัตโนมือนะต้องเลื่อนกันเอาเองไม่ได้เป็นแบบปรับไฟฟ้ามีมาให้ก็ถือว่าโอเคแผงข้างเนี่ยบุนุ่มอันนี้ฮะ เสียงชัดไหมแต่ที่เป็นพลาสติกแข็งแต่ว่าตรงนี้จะตัดกับแถบบุนุ่มขึ้นมาอีกทีหนึ่งเอาจริงๆก็คือตรงวางศอกเราเนี่ยเจอกับแบบวัสดุบุนุ่มเนี้ยแทบจะทั้งหมดเลยนะ ตรงนี้ก็บุนุ่มโอเค feeling ตัวเบาะผมรู้สึกว่าเทียบกับ Camry โฉมที่แล้วเนี่ยมันมีความหนาของหนังความแข็งเนี่ยขึ้นนิดนึงส่วนตัวผมชอบแบบนี้นะรู้สึกว่ามันเป็น feeling แบบนุ่มแน่นเดินทางไกลเนี่ยน่าจะสบายนะครับรุ่นเริ่มต้นเนี้ยไม่ได้กระจก panoramic นะก็เป็นหลังคาแบบนี้ก็ดีนะบางคนเนี่ยก็ไม่ชอบรู้สึกว่าเมืองไทยเหมาะกับหลังคาแบบนี้มากกว่าภายในจะมีให้เลือกสีเดียวสีดำมันก็อาจจะดูทึบๆไปนิดนึงแต่เอาจริงๆเนี่ยพื้นที่ช่วงหัวเนี่ยก็เหลืออยู่นะครับเป็นฝ่ามือเลยเพราะว่าตรงนี้เขาเว้าเนี่ยหัวไว้ตรงนี้นะครับเผื่อว่าคนนั่งตัวสูงมากยิ่งขึ้นมือจับห้อยโหนก็ให้มาครบพนักพิงหลังเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยไม่ต้องปรับก็ถือว่านั่งได้โอเคแล้วนะครับเป็นแบบนี้ไฟเฮ้ยเป็น LED ด้วย detail ก็ถือว่าโอเคฮะแอร์หลังก็มีให้มา2ช่องพร้อมช่องชาร์จ USB Type C เนี่ยให้มาอีก2ช่องด้านหลังโอ้ยคันนี้เรียกว่าชาร์จได้หายห่วงไม่ต้องกลัวหมดไฟนะฮะมีมาให้เนี่ยรอบคันแบบนี้เลยที่วางแขนมีไหมมีตรงนี้ฮะออกมาได้ เฮ้ยเป็นอย่างเงี้ย นี่ Toyota Camry นะทุกคน <laughs> นะจริงๆมันน่าจะล็อกตำแหน่งซะหน่อยแต่ว่าถ้าถามว่าวางเฮ้ย แต่ตำแหน่งที่วางโอเคนะมันพอดีกับระดับตรงประตูเลยนะแล้วก็มีที่วางแก้วตรงนี้ mechanic เฮ้ยโอเค ใช้ได้สามารถวางแก้ว2อันนี้ตอนไม่ใช้ก็ปิดซ่อนไปด้านล่างเนี้ยมันมีแถบเหมือนแบบ พรมผ้าๆด้วยเผื่อเวลาน้ำเนี่ยไอ้น้ำจากแก้วนี้หยดลงไปเนี่ยแก้วมันไม่ลื่นด้วยนะครับก็ยังให้มาแบบนี้พร้อมช่องเนี้ยทะลุไปด้านหลังนะ สามารถแบบเอื้อมมือหยิบของได้เพราะว่าตัวเบาะเองเนี่ยมันไม่สามารถพับลงมาได้ก็ต้องอาศัยช่องนี้แหละเป็นประตูโดเรมอนนะฮะทะลุไปห้องเก็บของข้างหลัง ลองนั่งตรงกลางเนี่ยจริงๆรถผู้บริหารคงไม่มีใครคิดว่าจะมานั่งตรงกลางแบบนี้นะครับแต่คันนี้ส่วนตัวผมเฮ้ย นั่งได้โอเคคือตรงกลางเนี่ยใต้ก้นผมตอนนี้เบาะมันจะนุ่มกว่าข้างๆนิดนึงพอนั่งลงไปรู้สึกว่าไม่แข็งนะครับพื้นที่เนี่ยตรงหัวรู้สึกว่าเหลือนะแต่ว่าเหลือไม่เยอะอันนี้บอกตามตรงถ้าให้นั่งทางไกลเนี่ย5คนผมว่าคันนี้พอได้อยู่แต่ถ้าสบายที่สุดก็คือนั่ง4คนนั่นแหละผู้บริหารเดินทางไปประชุมต่างจังหวัดเนี่ยน่าจะโอเคนะครับ ขออนุญาตนะครับมานั่งตำแหน่งภรรยาคนขับบ้างนะครับผมว่าเขารู้สึกยังไงกับ All New Toyota Camry คันนี้นะคือตัวเริ่มต้นนี้ยังได้เบาะฝั่งนี้ปรับ4ทิศทางแต่ตำแหน่งเนี่ยรู้เลยว่ามันค่อนข้างสูงดูดิผมนั่งไปตรงนี้หัวเนี่ยรู้สึกว่ามันเหลือไม่เยอะและเสาหน้าเนี่ยที่มันมีความลาดเทแบบนี้ครับมันอาจจะทำให้รู้สึกแบบ อึดอัดนิดนึงแต่จริงๆเนี่ยมันรู้สึกสปอร์ตกว่าที่คิดนะคล้ายๆกับเรานั่งอยู่ในรถ BMW อย่างนั้นนะแต่มันค่อนข้างสูงจากพื้นถนนอยู่พอสมควรนะแล้วก็พื้นผิวตัวเบาะครับเอาจริงๆเนี่ยถ้าเป็นตัวเริ่มต้นเนี่ยมันจะไม่ได้เบาะแบบเป็น smooth leather นะแต่ว่าช่องเก็บของเนี่ยก็ให้มาครบนี่ที่บังแดดผ้านี้ดีนะ ดูบุมาใช้ได้แล้วก็ตรงนี้นี่ไฟ LED ด้วยแต่งหน้าเนี่ยไม่ลอยกันแล้วนะครับสำหรับคุณผู้หญิงสาวๆแบบนี้ที่วางของถาดตรงกลางเนี่ยโอ้ยาวเบอร์เริ่มมาก เนี่ยตรงกลางตรงนี้ที่วางของเนี่ยโคตรเยอะคุณผู้ชมเอาจริงๆเนี่ยเยอะกว่าตัวก่อนอีกนะความรู้สึกผมนี่มี power outlet 12 โวลต์เนี่ยให้มาตรงนี้ด้วยนะครับหรือจะเป็นเก๊เก็บของตรงนี้นะเป็นแบบค่อยๆเปิดแต่จะชนหัวเข่าคนนั่งนิดนึงนะ ขนาดความกว้างใช้ได้เลยแล้วก็หลังเบาะคู่หน้าครับก็จะมีที่วางเอกสารตรงแผงประตูเนี่ยวางขวดน้ำได้ในแนวเฉียงแต่อาจจะวางขวดใหญ่ไม่ได้นะรู้สึกว่าพื้นที่นี้ค่อนข้างมีจำกัดพอสมควรจากการออกแบบของเขานะแล้วก็กล้องมองหน้าตัวเริ่มต้นไม่มีหายไปตัวอื่นเนี่ยจะให้มานะฮะตรงนี้ที่เก็บแว่นอะไรอย่างเงี้ยโอเคเนี่ย detail ของไฟทั้งหมดก็เปลี่ยนเป็น LED ในห้องโดยสารหมดแล้วกระจกมองหลังก็ตัดแสงออโต้นะครับก็ถือว่าให้มาใช้ได้เลยนะแม้ว่าจะเป็นรุ่นเริ่มต้นก็ตามนะครับ ที่เด็ดนะครับของ All New Toyota Camry คือขุมพลังที่รอบนี้ครับเขาตัดเนี่ยเครื่องเบนซินธรรมดาออกไปให้มาเป็นขุมพลังไฮบริดในทุกรุ่นย่อยนะเรียกว่าตามรอยเนี่ยรถรุ่นใหม่ๆที่เขาเปิดตัวแล้วก็เทรนด์ของคนเนี่ยที่ใส่ใจโลกเรามากยิ่งขึ้นและก็ต้องการความประหยัดน้ำมันนะในยุคที่ราคาน้ำมันแพงแบบนี้มากยิ่งขึ้นขุมพลังนี้นะฮะโอ้โหดูฝาดิครอบมาครึ่งหนึ่งนะ อีกครึ่งนึงเนี่ยไม่ครอบมาให้ด้วยนะ เพราะเขาเนี่ยเอาไปลงค่าแบตเตอรี่หมดแล้วนะ เพราะอันนี้เป็นไฮบริด generation ใหม่ล่าสุดนะครับ แบตเตอรี่เขามีการอัปเกรดนะ ไม่ได้ใช้เนี่ย nickel metal hydride สุดเก่าอีกต่อไปแล้ว เปลี่ยนมาใช้เป็นแบตลิเธียมไอออน ความจุประมาณ 1 กิโลวัตต์อาวนะครับ และพื้นฐานเครื่องยนต์เองเนี่ยเป็นเครื่องเบนซิน 2.5 ลิตร ให้กำลังสูงสุดเนี่ย 186 แรงม้าแรงบิด 221 นิวตันเมตรครับ คู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลังสูงขึ้นนะ เป็น 136 แรงม้า แรงบิดสูงเนี่ยถึง 208 นิวตันเมตร พละกำลังรวมนะครับระหว่างเครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยให้กำลังสูงสุดถึง 227 แรงม้า อัตราเร่งเนี่ยหายห่วงกันแน่นอน ในคลิปนี้ครับเรายังจะไม่ได้ขับกันนะ แต่เดี๋ยวเราเนี่ยจะขับกันเร็วนี้ และจะมาเล่าให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ฟังกันแน่นอน ดูการเก็บงานนี่ครับ รอบนี้เนี่ยผมมองว่าเขาให้อุปกรณ์หลายอย่างมาดีขึ้นนะ ลองดูแถบยางข้างหน้ากั้นเนี้ยเอาไว้กั้นลมปิดตรงนี้เนี่ยฉนวนให้มาเนี่ยเกือบเต็มใต้ฝากระโปรงเลย และโช้คเนี่ยให้มาทั้งสองฝั่ง อันนี้ถือว่าดีแม้ว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นเนี้ยแต่ก็ทำมาเพื่อให้ทุกคนแบบเปิดปิดได้สบาย บางทีเดี๋ยวคุณผู้หญิงขับรถใช่ป่ะ จะเปิดเข้าเปิดออกเนี่ยก็สามารถทำได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ หนึ่งจุดสำคัญครับที่เราเห็นว่าทาง Toyota เนี่ยเขาพยายามอัดออปชันมาให้ในทุกรุ่นย่อยเนี้ยเราเริ่มต้นเห็นแล้วจาก Toyota Yaris Ativ ใช่ไหมฮะคันนี้ก็เหมือนกันเลยในรุ่นพี่นะครับอย่าง All New Toyota Camry ที่เขาให้ระบบความปลอดภัยเนี่ยมาแทบจะเท่ากันในทุกรุ่นย่อยทุกคนยกเว้นกล้องมองรอบคันอย่างเดียวที่คันนี้ให้มาเฉพาะกล้องมองหลังนะแต่ระบบความปลอดภัยก่อนกันชน Blind Spot กระจกด้านข้างเตือนการชนหน้าหลังระบบความปลอดภัยก่อนการชน Adaptive Cruise Control ทำงานได้จนถึงจุดหยุดนิ่งอันนี้ให้มาทั้งหมดโดยเฉพาะครับถุงลมนิรภัยภายในตัวรถให้มาถึง7ตำแหน่งอะคู่หน้าด้านข้างม่านถุงลมหัวเข่าคนขับอันนี้ให้มาครบๆไม่ว่าคุณจะเลือกรุ่นไหนก็ตามอันนี้แหละเป็นความคุ้มค่าที่เขามอบให้นะพร้อมระบบ T-Connect ตัวรถใส่ซิมสามารถเช็คสถานะสั่งการตัวรถได้ทุกที่ทุกเวลาอันนี้ให้มาทั้งหมดเราไม่ต้องเลือกเลยไม่ว่าคุณเนี่ยจะซื้อรุ่นไหนก็ตามอันนี้แหละครับคือ Toyota Generation ใหม่ๆเขาจะให้มาแบบนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นความคุ้มค่าอย่างหนึ่งที่เหลือก็เป็นออปชันตามที่ผมบอกไปคิดว่าคันนี้เหมาะหรือพอดีกับคุณหรือเปล่าในราคาที่เขาเปิดตัวมาแบบนี้นะครับสังเกตได้ว่าคันนี้หลายคนอาจจะแซวนะแรกเห็นเนี่ยจากในรูปบอกว่าเฮ้ยมันคือโฉมเก่าหรือเปล่านะฮะแพลตฟอร์มเดิมเนี่ยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยแต่อยากให้ทุกคนเนี่ยมาลองดูคันจริงมาลองสัมผัสกันดูนะส่วนตัวผมมองว่ามันเป็น Camry ที่กลมกล่อมและเติมเต็มมากยิ่งขึ้นนะทั้งออปชั่นดีไซน์ภายนอกภายในนะครับที่มีความลงตัวแบบนี้ส่วนการขับขี่เนี่ยขอติดไว้ก่อนเดี๋ยวเราเนี่ยจะนำมารีวิวให้ทุกคนได้รู้กันเร็วๆนี้แน่นอนนะใครชื่นชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยวันนี้ผมอ๊อฟขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย แม่วางเงินจองเลยได้ไหมเนี่ย